เกอร์ซี่อ้าว จริง
สงสัยต้องบอกมาเล่นบ่อยๆแล้ว สนุก
ดีนะยังมีหนังสือธรรมะ
ตายละฉันไม่มีหนังสือธรรมะ
ยี่ฝันหวานแกกล้าได้ยังไงมาเดินชนฉันน่ะดูหนังสือฉันเปื้อนไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
โอ้ sorry นะฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ได้ ฉัน ยี่ฝันหวาน สมอยู่ อุ๊ยข้อความลูกโซ่ ได้ ฝันแกเจอฉัน นี่ฝัน เจอฉันแน่ แค้น
อุ๊ยใครส่งอะไรมาเนี่ย อุ๊ยจดหมายลูกโซ่
จดหมายลูกโซ่ฉบับที่สิบ ช่วยฉันด้วย ฉันกำลังจะผูกคอตาย เธอได้ยินฉันไหม แขนของฉันเจ็บไปหมด เลือดจากมีดที่ฉันใช้เฉือนเนื้อตรงต้นขาของตัวเอง
คิดออกแล้วส่งให้เพื่อนดีกว่า
จดหมายลูกโซ่ฉบับที่สิบ ช่วยฉันด้วย ฉันกำลังจะผูกคอตาย เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย ทำไงดีเนี่ย
เฮ้ยแกเป็นไรเปล่า
เออนั่นดิมีเรื่องเครียดนิดหน่อย
เปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ให้เราไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไร
เฮ้ยแกว่าฉันเอ็มมันเป็นอะไรวะ นั่นดิมันเป็นอะไรของมันอะ ใครส่งอะไรมาวะ จดหมายลูกโซ่ฉบับที่สิบฉันกำลังจะผูกคอตาย ถ้าไม่ส่งต่อไม่งั้นคนที่ตายคงเป็นเธอ
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะไม่กลัว
เอออะไรวะ
ไม่ต้องสนใจหรอกช่างมัน
เออช่างมันเถอะ
นี่คุณออนไม่รู้ว่าเด็กนักเรียนห้องฉันหายไปไหนคนนึง ช่วงนี้คือไม่เห็นมาโรงเรียนเลยแล้วก็ไม่ค่อยส่งงานด้วยอ่ะ
อ๋อใช่ไงเสียงห้องแกปะ
เอ้ยใช่ นี่พวกหนูมานี่สิ
อาจารย์มีอะไรหรือเปล่าคะ
แม่สินี่ นี่พวกเธอเชอเอมนี่ใช่เพื่อนพวกเธอไหม ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ดูเพื่อนเครียดๆนะคะ
ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าพวกเธอติดต่อเพื่อนได้อะช่วยบอกเพื่อนด้วยนะว่างานของครูกำหนดส่งภายในอาทิตย์หน้าแล้วนะถ้าเพื่อนเธอยังไม่มาส่งอีกอะครูจะไม่ให้คะแนนแล้วนะ ได้ค่ะจะหาช่องทางติดต่อให้นะคะ
ช่วยตามกันหน่อยนะลูกกำลังจะใกล้จะจบแล้ว
ได้ค่ะพวกเธอแยกย้ายกันไปเรียนได้แล้วป่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ไม่มีใครนี่หรือเราคิดไปเองวะ ดูสิเชเอไม่มาเรียนแล้ว เออใช่
เป็นไรเปล่าหน้าเครียด
คือมีเรื่องเครียดนิดหน่อยว่ะอยู่ดีๆก็มีจดหมายลูกโซ่อะไรก็ไม่รู้ส่งมา คือเมื่อวันก่อนอะเราลองคุยกับชะเอมใช่ปะมันได้รับจดหมายลูกโซ่เหมือนกันเลยว่ะ ชะเอม เจอพอดีเลย เป็นไงบ้างอะชะเอมช่วงนี้เห็นไม่มาเรียนหลายวันเลย
เอ่อฝันหวานได้รับจดหมายแปลกๆบ้างไหม
ใช่ไหมเราก็ได้รับเหมือนกันอะช่วงนี้เราเครียดมากเลยอะ หรือเราจะหยุดเรียนกันดี ช่วงนี้เรารู้สึกเหมือนมีคนแปลกๆแอบมองเราตลอดเลยอะ
เราว่า เราไปปรึกษาอาจารย์รักษาดีกว่าไหม
ใช่ไหมเราว่าไปก็ดีนะไปเถอะ
อืมนักเรียนห้องนี้มันเอาการบ้านมาส่งแล้วนี่นะ ตรวจงานสักหน่อย
อาจารย์คะ คือหนูมีเรื่องจะมาปรึกษาค่ะ
ว่าไงลูก เรื่องอะไร ไหนมีเรื่องอะไรเล่าให้กูฟังสิ
คือว่าหนูกับเชอเอมมีเรื่องเครียดอะค่ะอาจารย์
คือว่าหนูได้จดหมายเนี้ยค่ะมันน่ากลัวมากเลยหนูไม่กล้ามาเรียนอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อันนี้มันเป็นเหมือนจดหมายลูกโซ่เลยนะ
ตอนนี้หนูไม่รู้ต้องทำยังไงดีค่ะเพราะมันน่ากลัวมากเลย
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ พอดีว่าครูมีเพื่อนเป็นทนายอยู่คนหนึ่ง ไว้เดี๋ยวครูจะพาเธอสองคนอะไปปรึกษากับเพื่อนครูแล้วกัน โอเคค่ะงั้นขอบคุณค่ะ แล้วอย่าลืมเอางานมาส่งครูด้วยนะ อย่าลืมล่ะเชฟ นี่เอ็มออนเจอพอดีเลย พอดีว่าเด็กห้องฉันอะมันมาปรึกษาเรื่องจดหมายลูกโซ่อะไรเนี่ยแหละ
แล้วเด็กเป็นไงบ้างอะแกเครียดปะ
มันก็เครียดนั่นแหละมันถึงได้มาปรึกษาฉันเนี่ย
แล้วทีนี้จะไปปรึกษาใครอ่ะ
พอดีนะว่าฉันน่ะมีเพื่อนเป็นทนายอยู่คนหนึ่งว่าจะพาเด็กมันไปปรึกษาดูอะแล้วแกไปกับฉันนะ
อืมได้ดิ
อ่ะอันเนี้ยเพื่อนครูเองเป็นทนาย
สวัสดีค่ะ
ครับ
คือคุณทนายคะคือพอดีว่าหนูกับเพื่อนนะคะมีเรื่องเครียดอะค่ะคือว่ามันมีจดหมายอะค่ะส่งมาหาเราอะค่ะ คือหนูเครียดกันมากเลยไม่รู้จะทำยังไงดีอะค่ะ
เนี่ยแกก็ช่วยเด็กมันดูหน่อยละกัน เด็กมันเครียดมากเลย
แล้วในกรณีแบบนี้เราสามารถเอาผิดกับคนที่ทำแบบนี้ได้ยังไงมีวิธีอะไรบ้าง
เอ่อในกรณีนี้นะครับ มันจะผิดพรบคอมพิวเตอร์นะ และมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทโชคดีนะที่รักษาเนี่ยพาเด็กๆเนี่ยมาพบกับผมก่อน เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะพบกับคดีนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
สบายใจขึ้นแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องเครียดแล้ว
อืม ใช่เบาใจขึ้นเยอะเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จริงๆกลุ่มเราก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ไม่ได้สนใจอะไรอะ
เฮ้ย แกลองคิดดูดีๆสิ ว่าแกเคยมีเรื่องกับใครอะไรหรือเปล่า
ใช่ นั่นสิ ลองคิดดูดี ๆ
อ๋อ ฉันคิดออกละ มันมีอยู่คนหนึ่ง เดินตามมาก่อน เราจะไปหานางตัวดีกัน นี่ลอง เธอใช่ไหมที่เป็นคนส่งข้อความลูกโซ่มาให้ฉันอะ
นกเปล่านะคะพี่ตา
ไม่จริง รองพื้นบนหน้าของเธอเนี่ย นอกจากจะทำให้หน้าเนียนแล้ว ยังทำให้หน้าด้านเนี่ยนะ
นกยอมรับผิดนะคะพี่ตา แต่จริงๆแล้วนกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ครั้งนี้ถือว่าพี่ยกให้
มาถึงเวลาที่ฉันต้องแก้แค้น
เฮ้ย ก็ไม่มีใครนี่หว่าหรือเราคิดไปเองวะ